ຮ້ານໝາກພ້າວໂອບາມາ ແຕ່ວ່າຊື່ແທ້ແມ່ນແມ່ຂອງ Sunset View Restaurant ຊື່ແท้ มะพร้าวโอบามาไผมา luang prabang บ่ได้มาแปลว่าบ่ได้มาได้ฮ้องได้ไห้เป็นร้านนี้ <laughs> มาฮ้องไห้ เลยนะเอาใส่นี่บ่นี่คือร้านเอานี่เอานี่คือเอาร้านมันมีสองบ่อนเอาจะเลือกดีว่าอันนั้นก็เป็นบ่อนบ่อนบ่อนนั่งวะอันหรือว่าเอาจั่งซี้แบบฝรั่งเลยเอานี่นั่งโต๊ะเดียวพุ่นเอาแบบซี้นี่เอานี่ซั้นนะเอามาทางนี้ร้านเดียวกันเลย Ocean View.